ป้าพี่น้อง บ่เข้าใจแดด บ่เข้าใจอีหลี แดด แดด แดดอีหลีอีหลอ ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง เถียงนาเฮาบ่เงียบบ่เหงาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มจะกลับเข้าสู่โหมดวุ่นวายคือเก่านี่แหละ หั่นดิ สบายดีป่าลุง กินข้าวต้มปลาเนาะ อันนี้คือหมากพริกพี่น้อง หมากพริก อีปุ้งสิตำกล้วยหรือหยังไปส่งเขาพี่น้อง พริกหาวกับพริกอันนั้นปนกันเด้อพี่น้อง ตัวแต่สิเผ็ด เบิ่งตักออกก็เผ็ดโพดเลย กล้วยบ่หลายปานใดก็เลยตักหมากเผ็ดออกอีก คู่แขวเขาอยู่บ่ ตอนนั้นนางลาว่าตำเบิดบ่ว่าซั่น ตำกล้วยตานีพี่น้อง กล้วยตานี ตานี ตานี โอ้ย ปลาแดก ปลาแดกแป้งนัวจ้า เอาจุใจไปเลย เฮานะมีแต่ซิมเด้อ เฮาบ่กินนำเขาดอกพี่น้อง คลำก่อน มันบ่ไหว งด งดพี่น้อง อีปุ้งมันงด งดกินแต่บ่ได้งดซิม ยังเด้ แต่แม่นอนปะงางอยู่คือบ่ใส่เด้ เพราะแม่มีเวียกมันก็บ่อึดแนวอยากลูกอะ เกือบลืมน้ำตาลเนาะ แม่สีตักต้มปลาแล้วให้เอื้อสมป้อนเด้อ แม่เอานี่ลงไปส่งซะ แม่ถ่ายคลิปเด้อ บอกพังความเด้อ เออ กินกับซี้นแห้งก็ให้เอื้อสมป้อน แม่สิให้เอื้อสมป้อนให้เด้อ น้ำตาลพี่น้องจ๋า รอจ้า ปอดหมด หยวก ซ้ำสิหยวกบัดนี้ เสียงต่ำ ใครจะไปส่งให้พ่อวะ ถึงเวลาซีมพี่น้อง ซีมเบิ่งน้ำมันก่อน หวานโพด อีพ่อสิบ่มักแล้ว โอ้ย สำหรับผัวข่อยแล้วแม่นสิมักพี่น้อง แต่พ่อนะติ พ่อข่อยสิบ่มักปานใด หำ เห็นอีพ่อเขียวมาอยู่หำ แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย ซีมอีกบัดนี้ก็แซ่บ มีแต่ซีมนี่แหละ บ่กินนำเขาดอก แซ่บ <coughs> พอ ไปพี่น้องไป แบ่งให้สมกับตาเขียว โยผ้านี่ลงไปให้เขาก่อน ตำกล้วยตานี ตัดเข้าตาตาดอยู่ พ้อกันอยู่พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาอันนี้ล้มหัวคิดหัวขวำ ฮอดเลยพี่น้อง โอ้ย แดดเด้ มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดนำงัวน่ะคือเป็นชั่วโมงหนึ่ง บ่ได้แล้วเวียกแล้วงานหยังดอกมื้อนี้นะ เบิ่งหิวอยู่แล้วซุมา ข้าก็อย่าเอาไปผูกหว่างขึ้นกินข้าวนี่จ้อยเอ้ย งัวนะ คันแข้ว มันสิอึดหยังผักขะแยงเนี่ยในก้นกูนี่ โอ้ สูสิบ่ล้างอีกบ่นี่ บ่ต้องล้าง ปลอดสารพิษกินโลด เพื่อผูกเบิดคู่โต ตัวนี้พันนอนพันกลับไปย้ายใหม่ แม่นความมึงบ่ได้เฮ็ดหยังดอก มาได้ มาได้อีนะ อีพ่อกับอีสมน่ะก็บักหลายเติบได้แบ่งให้นะ
มา มา โอ้
อิหยังอะไรตัดยังบ่ถอดเกี่ยวอยู่
มันล้ม ล้มหลาย มันก่อย มันล้ม ตัดบ่ได้
มา นี่คือผักแยง
มันล้มแท้นี่
เออ
หอม
มา มันก็บ่มาดอก กินก่อนมันโลด บ่เบิดดอก ยังเก่งมาสดกับสามคำ
เขาฮ้องกล้วยหยังวะ
ตานี กล้วยตานี ปะอีเอี่ยว เอี่ยวหวีไป เอี่ยวหวีมา อา อา
แต่กล้วยตานี
เพลงตะกี้กับบ่ พี่น้อง
เต้นม่วนค่ะ
เป็นได้สุม
อยากสมัคร
อยากสมัครจางบ่
<coughs> สมัครอันนี้
กินกล้วยตานีบ่สมัครเขาเป็นพี่ปอบ มาแล้วล่ะมึงแน่มึงดูเฮียงว่าน้ำงัวอยู่บ่
ยังบ่ทันได้ผูกหัวเบิด
อืม
มันมีผ่อนเข่าคอยได้ยินพายค่ะ จักอยู่บ่เด้ มาสบายดีพี่น้อง
แง่ดังพร้อม
มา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 
สบายดีป่ะลูก
กับปูน้อยกับปูไตขึ้นมาเนาะ
โอ้ย ลืมบ่ลูกเฮากะ คิดเพาะบ่ลูก
ดัง
ยังแยกออกจากคำสองคำหั่นแหละเท่านั้นแหละพอหมูมันกิน
เอา
โอ้ยบ่หลายปานนั้นเด้อ กิน
มันพอบ่
กินบ่เบิดดอก
กินเบิ่งนี่จ้ะ
ซ้ำนี่บ่ได้อีสมกับอีพ่ออยู่เพื่อน
เอา
มาแตกอดเอาซิมสองคำ ซิมอยู่โคกคำสามคำก็พอแหละ
อืม อันบอกไง แบ่งให้อีลุง
บอก ป้าตัว สมัครสมัคร
มามาไอ้ลุงมา
ห่อใส่ระดับ งั้นไป <laughs> คนซ่าพี่น้องเอ้ยจะเสียได้เพื่อใหญ่เบิดคุโตต้นนี้พนอนแหละ
มันง่ายใหม่แล้วบ่
เดี๋ยวใหญ่ใหม่อีกเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่เตี้ย
แม่ห้องมาได้อำกล้วยขึ้นมา ทางเบิ้มป่าให้เอากำกล้วยออกมา
กูตามมาเพชรเอาได้อย่ามันเพชรโพด คิดว่ามันกล้วยแล้วเติบมันไปสลาวคือสีตามผันน้อยเดียวกินเราได้สูงมึงอย่ายอมถามมันได้
บ่ได้ยอม ไหลงัวลงแม่น้ำบ่นอนบ่
<laughs> แม่บยังน้ำก็กินแล้วก็เอาขึ้นไปนี่ขึ้นกินข้าวนี่สู้เอากินแล้วบ่แม่นบ่ ก็มือแรงพอแล้วมันก็ซองเวลาเนี่ยเอางูกินน้ำก็เที่ยงแรงเที่ยงแรงซื่อๆ
เอาแล้ว
เอาลงกินน้ำไม่ได้หาเนาะสู้ คือกูบอกแล้วว่าสู้เอาลงไปกินแหละ
งัวเขาก็งอจับเหงา
มันกินแล้วแล้วเฮ้ยน้ำนะมันเป็นหยัง มันกินแล้วแล้วน้ำนะผูกกันไว้โลด
บ่ปล่อยก็ได้ ปล่อยย่างหวนแล่น
เมื่อเธอก็จับยากไรกันปล่อยนะ
หันแหละมันจับยากจะปล่อยมันเห็นหยัง
มันไปปล่อยมันบ่น่ะ
หันเดมันสิออกมาใส่เข่าเขาได้หา มันหลุดบ่ ก็ง่วงบ่ได้สืกเสื้อเคยเนาะ แล้วสนานจุ่มคนหมูไปลาดซอยไปได้ได้
ได้ข้อมูลพวก
เซ็ตปะหน้าเขาเอาละอะไรเด้ฮะ
มากระทินนับทราบอยู่
มากระทินซะบ่ อีบ้า
ไล่เขามูมันยังจับได้
มันรู้นะวะ
มันเขาเมื่อกี้เคยจะพูดนะ
แล้วแต่แหละ
คนดำเหมือนบ่
เราไปแกะมาเมื่อกี้
มันยากก็ยังไปแกะมัน
กินน้ำ
คนดำตัวมันใหญ่เนาะ
แบ่งออกไปกินอีกลูกละบ่เบิดดอกแบ่งออกไปครึ่งหนึง
หาอย่างนี้
เอาเพชรออกเพชรออก
สดน้ำเขามันทำบ่
แบ่งไว้แล้วมันมากินมันกินบ่เบิดได้แล้วเราบ่อยากลำ
อยากกินก็แล้วละ
ตอนหน้าเขาเวลาละ
เตะพรเขาเท่านั้นแหละบาด
พรเขาเขา
กินเขาพร้อมผู้เจ้าจักอยู่ไสบาด
บ่ทันงัว กินมันก็สิเชื่อนอยู่ดอก กินบ่
อีพล สมว่าของค่อยบ่ผล
ให้แม่ตำกล้วยนะไม่ลงหัวตะบิด ป้าบ้านในตำหนู มาเกี่ยวขามา แม่ป้าเขาได้ลงมาแท้
แซ่บบ่ผล
ห้องมึงดูแม่ เฮ้อค่ะ พอดีแม่แนมกันป้าได้หลอดป้ามาแล้วแม่
ห้องกันแหละของกัน ลุงจ้อยย่างลงมากระแต่งเครื่องตำด้วย สดแนะนำมันน่ะแซ่บๆคือว่า
คือคืนใช่ใช่
คือคืนว่ามี
อยู่หลุม ยังว่าจะเอาเกิดหายตัวอะไรลืม ลงมาเลย
ใส่สมยังอ่ะ
มังนาว
มันยังบ่อยากสม
หมากหนึ่งเบิดพอดี ปานนั้นอีแม่ให้ไปหมดแดงโอ้ยมือแดดมาหาแดดว่ะ ไปหาอยู่ไส
พอพอ พอละ
ตักแหวงออกอีกรถพ้นตักแหวงไปกิน บ่อิ่มบ่
ได้เหรอ
พอ แบ่งไปแบ่งมาเบิดของลุง
อีเตี้ยกินกิน กินอยู่บ่เขา
เขาเห็นยังว่าเขาตัดไม้หรือเขาตัดเขา
ป้าอีพลกิน น้ำลายแตก แซ่บอยู่ได้กลัว
แดดแท้นี่
นี่คือแดดแบบนี้บ่สู้ นั่นได้มันสิลมสิหนาวเนาะ
เรียกว่ามันแดดบัดนี้มันถ้าเบิ่งบัดมันเย็น เขาหอกกุกตับคือพี่กายเลย
นานพากุกมันก็เห็นบ่ได้และแดดแบบนี้ แซ่บบ่เตี้ยแซ่บแห้ง ห่อใส่ลุงจอยมึงนะง่วงไม่ได้แล้ว
ของพี่แล้ว
เอามันไปเขาเลยสิค่ะ
เป็นเขาทางไหน
เนี่ย
หัวขาดบ่
ง่วง
เอามันบนนี้เราขวดนะน้ำชูไปนะ
เออ มาเชิญคนน้ำ บวยแล้วกู พักก่อน
คือพาผัดช่างไปกินส่งกินเที่ยวเนาะ
ยากหักอดเอากล้วยทานีมันอันนั้น กันไหนกินนี่กินเอากินเอา
นี่ เขาอันนี้ลายเติมนี่
เขาเอิ้นว่าเขายังก็
เขาที่ใกล้
เขาขี้ไก่ที่ได้เลี้ยง
เอามาหนึ่งกินให้หนึ่งละเขาเนี่ยบ่ได้ไปกินเล็ก
อะไรพี่น้องไปเขากล้องผู้ ทั้งผู้ ออกสุ่ม
อืม
เป็นอะไร
เป็นอะไรเจ้าน่ะเป็นอะไรกับงัวนะ
เตี้ย สบายดีสบายดีพี่น้องมัน นั่นรถมันแก้ออกรถมันแล่นเลยมันจะเกี่ยวมือห้อยปะ
มันหุ่น
มันบ่เคยพอเสื้อเคย
เอา
ผูกมือมันปะอยู่เทิง
ชดน้ำลุงนี่ชดแล้วลูกอ่ะชด
โทษ เจ็บปากพออีหมู
อืม
แตกแซ่บอยู่เฮ้ย ลูกสาวเจ้าก็ยุบอยู่เทิงบ่
รู้บ่
ยุบ แม่จับคลิปมาเลยอยากเขาโลดตะกี้แม่บ่ทันตำน่ะบ่ได้ว่าได้ น้ำลายแตกได้พออีหมูสด
อืม เจ็บปะ อืม
เผ็ดจัด
เขาตั้งมาเพชรเอาบักลายเติบ กระสาสุบเจ้ากินบ่ได้ดอก
ชดน้ำพ้น เอาลงน้ำ
กินโลดนะพลลุงมันกินบ่เบิดดอกค่ะ
ยังออกเป็นครับ
น้ำลายแตกจุดบังกะโพกมื้อนั้นก็คือตกใจบักเส้นบ่ถิ่มมา นอนพร้อมสิหลับ
เดี๋ยวเขาปลูกที่บ้าน มันที่บุญ
เออ
อืม ฮะ
พอแล้ว อันนี้เป็นของอีพลคือเก่าพอเด้อกูบอกแล้วลุงมึงกินบ่เบิด
อืม
เออเขาจุดพี อำลาพระจากเด้อเพียงเด้อ พ้นสูบต่อ ลุงเนาะ
เจ็บปากเลย
ลุงน่ะกิน3-4คำเท่านั้นเว้าแล้วไปแล้วพี่น้อง
ของอีพ้นกับแม่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
โพดอีพ้นน่ะป้าตัวหลับลุงมึง แล้วแต่อำลาเด้อเพียงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามอันส่องคุณโนกับบอจอยแน่พี่น้องขอบคุญคุณลวงหนาเด้อจ้าเจ้าสิมัดขาวบ่พัว
เปลี่ยนขนาดบันโถ
อืมมัดอยู่เทิง
ตอกแซ่ไว้ในหอยน้ำนั่น